สิ่งที่มาโลตัสโพนทองผ่านบ่ได้คือตัวนี้ค่ะนี่ นี่ waffles เจ้าประจำ ไส้ทะลักแซ่บค่ะนี่ ใส่ให้แน่นๆ เลย หมูหยองเป็นสองเพิ่ม แถมอีกชิ้นหนึ่งใช่ไหมคะ เอาฝอยทองเพิ่มค่ะ ไส้แน่นๆ เน้นๆ ค่ะ ออกบ้านท้องว่าง สภาพก็สิเป็นแบบนี้แหละ หิวหิว เห็นอะไรก็หิวหมด เออ เอาลูกชิ้นถุง ลูกชิ้นหนึ่งชุดค่ะ บ๊ะจ่างหนึ่งก้อนค่ะ โอ้ มีแต่แนวเป็นตาอยากสิล่ะ ออกบ้านท้องว่าง มันก็สิหิวหิวแม่นค่ะ มาแต่เช้า หิวแล้วตัวบัดนี้ นี่ละสภาพหิว กล้วยก็เอา เอา บ่เป็นหยังค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ โอเค มีแต่แนวอยากๆ พุ่นแล้ว โอ้ย แม่ค้าก็สวยพุ่น แม่ค้าลูกชิ้นก็มาส่ง ทั้งสวยทั้งแซ่บแม่นบ่ค่ะนี่
แซ่บแล้ว ชาตินี้ต้องลองค่ะ
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะลืมไม่ลงใช่ไหมคะ เออ โอเค ขอบคุณค่ะ เฮ้ย นี่แหละค่ะ ออกมาซื้อของท้องว่างก็จะได้ของประมาณนี้แหละค่ะ กินเบิดบ่บัดนี้ เอา อาหารเช้าค่ะนี่ อาหารเช้าสิบ่อ้วนจังไหนเนาะค่ะเนาะนี่ โอ้ย ค่ะ จอดไฟแดงก็เติมกำลัง ในกำไรหม่องน้อยเนาะ ใส่แน่นบัดนี้กัน แซ่บ